สวัสดีค่ะ SP Family พรพรคลิปนี้ เที่ยวทำบุญไหว้พระถวายธูปเทียนช่วงเข้าพรรษาที่อยุธยาค่ะ เนี่ยค่ะมายืนรอรถช่วงเวลาประมาณตี 5กว่าๆพี่ๆจะ มีรถตู้มารับค่ะ พี่ๆชวนทำบุญค่ะคลิปนี้ นี่เลยรถมารับขึ้นรถเรียบร้อยนี่กับพี่ๆนะคะ หนึ่งคันรถตู้ค่ะวันนี้ก็ เดินทางเช้า เย็นก็กลับ เนี่ยค่ะบรรยากาศการเดินทางตอนนี้ก็ตะวันกำลังขึ้น และแล้วก็มาหยุดมื้อเช้ากันที่ปั๊มน้ำมันนะคะ เป็นการจอดรถ พักทานข้าวมื้อเช้าแล้วก็ให้พี่ๆ สมาชิกเข้าห้องน้ำกันค่ะ ก็ช่วงนี้ตามอัธยาศัยกันเลยค่ะ บรรยากาศค่ะเก็บบรรยากาศตรงปั๊มน้ำมันนะคะ
ก่อน
มีกะหรี่ปั๊บขนมปัง
เอาไหมขนมปัง หันหน้าสวยๆมองกล้องหน่อยจ้ะ
นี่ค่ะพี่สาวคนชวน
เขายืนเล็งอยู่
มาเที่ยวชวนทำบุญค่ะ
อ๋อชื่อ
นี่ก็มีร้านอาหารนะคะนี่ก็เป็นขาหมู แต่ที่หมายของเราวันนี้คือ นี่ค่ะข้าวราดแกงกินข้าวกันค่ะ เมนูน่ากินน่ากินนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นน้ำยาปูเป็นน้ำยาขนมจีนนะคะ นี่ค่ะ มีแกงให้เราเลือกเยอะมาก ก็เราสามารถเลือกได้นะคะว่าจะราดแกง1อย่าง2อย่าง หรือจะซื้อใส่เป็น แกงเป็นชามก็ได้ค่ะนี่ค่ะ ก็ได้มาแล้วนี่คือราด2อย่างราคา55 บาทค่ะ อันนี้ก็ราคาเดียวกันค่ะราดกับข้าว2อย่าง ถ้าหนึ่งอย่างก็45 บาทค่ะ
ลืมได้ข้าวแล้วลืมเลย
นี่สมาชิกอีกหนึ่งท่าน พริกน้ำปลาราดมาข้างบนเรียบร้อยค่ะ
เสียงลุงนะ บรรยาย
นี่นะคะรายการอาหาร รายละเอียดตามนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็ขึ้นรถพร้อมที่จะเดินทางไปต่อค่ะ แล้วที่แรกที่มาถึงที่ลงกันก็คือ ปราสาทนครหลวง เนี่ยค่ะ จอดรถแล้วก็เดินข้ามถนน มาฝั่งของ เข้าไปชมเข้าไปไหว้ที่ปราสาทนครหลวง นี่นะคะ เก็บภาพบรรยากาศกันค่ะ มีลอตเตอรี่อยู่ตรงข้างหน้าเลยแบบนี้เลยค่ะ ข้างในนู้นก็จะเป็นปราสาทเก่าค่ะ ทีแรกที่เข้ามาก็เดี๋ยวจะไปไหว้ศิลายากันก่อนนะคะ จะเป็นอาคารเล็กๆอยู่ข้างบนนี้ค่ะ ก็จะบูชาดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็จะมีแผ่นทองด้วยนะคะ ทำบุญใส่ กล่องเรียบร้อยก็ได้ดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองค่ะ แล้วก็ขึ้นไปไหว้กันนะคะ ขั้นบันไดแบบขึ้นง่ายๆเลยค่ะ ขึ้นมาก็ กรุณาถอดรองเท้า เสร็จแล้วเราก็จุดธูปจุดเทียนตรงข้างหน้านะคะ พี่ๆชวนวน3รอบก่อนค่ะ ตั้งจิตภาวนา จะขอพรอะไรก็ ภาวนาเอาเลยค่ะ อันนี้พี่ๆชวนทำค่ะ ก็เดินวนกัน3รอบ นี่ตัดบทมาตรงที่ครบ3รอบก็ขึ้นมาข้างบนก็จะเจอแบบนี้นะคะ นี่คือศิลายา พระรูปพระจันทร์นะคะ สีทองสวยงาม แล้วก็มีคาถาให้เราไหว้ด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็นำดอกไม้ที่เรามาบูชาวางไว้ค่ะ แล้วก็แผ่นทองปิดศิลานะคะ เสร็จแล้วก็เอามือสองข้างบีบก้อนศิลาแล้วก็ภาวนาค่ะ เสร็จแล้วลงมาข้างล่างนี้ค่ะ มาเก็บภาพสวยงามนะคะ นี่ตรงปราสาทนี้เราก็สามารถเดินไปได้ค่ะ สามารถขึ้นไปได้ด้วย ก็สองคนกับพี่อ้อยไม่ได้ขึ้นไปค่ะ ก็เลยได้เก็บภาพอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ เป็นภาพสวยๆค่ะ แล้วก็จะมี ทีมที่ขึ้นไปเขาก็ถ่ายรูปมาให้ชมก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ไปกันต่อค่ะ นี่พี่ๆพามาที่นี่ค่ะ คนเยอะมาก นี่ลานจอดรถก็กว้างขวางค่ะ นี่นะคะ คนเยอะมากจริงๆค่ะ ก็ได้เก็บภาพกันเล็กน้อย อันนี้ก็เป็นลานจอดรถของเขานะคะ แล้วเราก็ไปต่อกัน มาต่อกันที่นี่ค่ะ ที่วัดแม่นางปลื้ม อันนี้ทีมพี่ๆที่เขามากันเขาได้โชคได้ลาภกันไปค่ะ เขาก็เลยกลับมาอีกหนึ่งรอบ พร้อมกับช่วงจังหวะเวลามาถวายเทียน ถวายธูปถวายเทียนช่วงเข้าพรรษานะคะ ก็เป็นโอกาสดีพี่ๆชวนมาทำบุญค่ะ นี่ เราเดินเข้าซุ้มประตูมา แล้วก็จะเจออาคารนี้คือหลวงพ่อองค์ขาวนะคะ นี่บรรยากาศ แล้วเราก็เดิน เลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะไปถวาย ธูปเทียนกันค่ะ แล้วก็มีของ ที่พี่ๆเขาตั้งใจเอามาถวายค่ะ นี่คือประวัติของวัดแม่นางปลื้มนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยว เข้าไปถวายเทียนถวายธูปกันนะคะ เดี๋ยวเราก็ได้รับพรกัน ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมี หน้าตาอิ่มบุญกันทุกคนนี่ค่ะ พระอาจารย์ให้มาค่ะ นี่ก็เป็นประวัติวัดแม่นางปลื้มอีกที่หนึ่ง อันนี้ก็จะขึ้นมาตรง อาคารที่เป็น ที่ประดิษฐานของหลวงพ่อองค์ขาวนะคะ นี่ค่ะ เป็นองค์สีขาวประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็มาเก็บภาพ ถ่ายรูปกันเล็กน้อย ว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเดินไปข้างหลังนะคะ ก็จะเจอกับเจดีย์ เป็นเจดีย์เก่า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังของเจดีย์ ก็จะมีเป็นศาลแม่นางปลื้มค่ะ เดี๋ยวเราไปกราบไหว้ขอพรจากศาลแม่นางปลื้มกันนะคะ นี่ค่ะ บริเวณนี้นะคะ เป็นศาลแม่นางปลื้มค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มาแวะทานมื้อเที่ยงกันค่ะ
ครับเชิญทางนี้ค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะคะ
ค่ะ อืม
ปลาทอดมันค่ะสั่งเป็นชุดได้ค่ะ
อ๋อ
ไม่ให้ใส่พริกเผามาให้นะคะ โอเลี้ยงหนึ่งแก้วนะคะ
น้องเอาน้ำอะไรโอเลี้ยงไหม
เลี้ยง
โอเลี้ยง
เป็นโอเลี้ยงเป็นสองแก้วนะคะ บะหมี่เหลืองหมูกับกุ้งต้มยำไม่พริกใส่พริกเผาได้นะคะผัดไทยกุ้งหนึ่งจานแล้วก็เป็นโอเลี้ยงสองแก้ว
ใช่ค่ะ
แต่แจ้งลูกค้าเพิ่มเติมถ้าทานขนมถ้วยคิดเป็นเซ็ต5 บาท30นะคะ
วัดอะไรเมื่อกี้บอก
อ่า
คุณ ได้มาเที่ยวทำบุญ เห็นไหม
วันนี้มีอะไรอ่ะ อยู่ท่าเรืออะไรไกลที่ผาย อยู่ท่าเรือนู่นเนี่ย
ก็ติดกันไม่ใช่เหรอ
ติดกันสองร้าน
แล้วล่าสุดผมไปกินร้านที่มันอยู่นี่เนี่ย
เออไม่เป็นไรมันอยู่ใกล้กัน
ที่ผาเก็บ ไม่อร่อยเลย
ถูกไหมอ่ะ
โอเคครับ
อุ้ย
ไม่มีพริก ว้าว
นี่แหละสั่งเย็นตาโฟก็มี
สวยจังทำรุ่นไม่มีพริก
มีปลานิดหน่อย โอ้
กินอิ่มแล้วพี่ๆพามาแวะที่นี่ค่ะ อาสมฤาษีเณรค่ะ ก็เก็บภาพเก็บบรรยากาศมาฝากกันนะคะ
ท่านที่มาใหม่นะครับก็วันนี้ถือว่าเรามาครั้งแรกก็ยินดีนะครับต้อนรับพี่ป้าน้าอานะครับทุกท่านทุกคนนะครับ อย่างศาลาบุญช่วยนะครับด้านบนนี้ก็ถือว่าเป็นจุดแรกนะครับที่แนะนำให้กับพี่ป้าน้าอานะครับที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับไกลๆเป็นบารมีท่านนะครับให้เปิดโชคเปิดดวงเปิดการงานการเงินของเรานะครับเราจะได้สมหวังสมความปรารถนาดีในสิ่งที่เรามาขอพรไปนะครับเราเป็นศิษย์สายเลือดพ่อแก่นะครับมาที่อาสมฤาษีเณรแห่งนี้เราก็มากราบไหว้ต่อหน้าองค์ประธานใหญ่นะครับก็คือ พ่อแก่พ่อปู่ฤาษีพรหมเมธนะครับเป็นปู่ชั้นพรหมนะครับที่นี้นะครับเราก็ขึ้นมาขอพรขอบารมีท่านนะครับให้ปู่เสริมโชคเสริมดวงเสริมบารมีให้กับตัวเราเรามาขอแรงนะครับโอมลึลือลึลือมหามุนีพรหมเมธสวาหาสวาโหมเสร็จแล้วบอกชื่อนามสกุลจริงของเรานะครับหรือบ้านเลขที่ของเรานะครับเรา
กราบไหว้เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปค่ะ เป็นการเก็บภาพเอาไว้ชมนะคะ อาสมฤาษีเณร นี่ค่ะ
ก็ยินดีนะครับต้อนรับนะครับทุกท่านทุกคนเลยนะครับก็ในการที่เรามากราบไหว้บุญกุศลกับ
อันนี้ก็ช่วงรอสมาชิก แล้วก็มาเก็บภาพกันเล็กน้อยค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่วัดเชิงท่า อันนี้ก็จะมาถวายเทียนพรรษาถวายธูป ก็ อันนี้ก็คือเป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์ของวัดเชิงท่า เจ้าหน้าที่ของวัดบอกให้มารอที่ ในโบสถ์ได้เลยค่ะ รอพระอาจารย์มารับ ธูปเทียนของที่จะมาถวายกันค่ะ นี่ก็รอตามอัธยาศัยกันประมาณนี้ นี่ค่ะของที่จะมาถวายกันวันนี้ ช่วงรอก็เก็บภาพกันไปค่ะ นี่พระอาจารย์มาแล้วค่ะ นี่ค่ะพระอาจารย์บอกว่าให้แกะออกมาจากกล่องแล้วก็ทำการจุดเทียนก่อนที่เราจะถวายนะคะ เจ้าหน้าที่เอาน้ำมาเสิร์ฟด้วยค่ะ นี่นะคะ เทียนพรรษาวางบนเชิงเทียนเลยค่ะ หนึ่งคู่ แล้วก็จะมีธูป แล้วก็จะมีเทียนเล่มเล็กๆมาด้วยค่ะ เป็นการถวายเทียนพรรษาแล้วก็ธูปเทียนนะคะ แล้วก็มีปัจจัย นี่ค่ะ อนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะคะ กับการถวายเทียนพรรษาของปี 2568 ค่ะ ตรงนี้ก็คือวัดเชิงท่านะคะ นี่ค่ะจะหยุดติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะ นี่ก็คือต้นนวลจันทร์เจ้าแม่นวลจันทร์นะคะ บรรยากาศสวยงามค่ะ ปิดท้ายกันที่ร้านโรตีอยุธยาก็ซื้อโรตีกลับบ้านกันค่ะ ก็ซื้อฝากซื้อทาน ตามด้วยซื้อน้ำกลับมากินค่ะ นี่ค่ะโรตี ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ